นะคะ ไม่มีใครมาดูเลย หยิบหรือเปล่าฮะ
ไหนไหม
ไม่ได้
วันนี้ผมไม่ได้ของเรา
ทำทำทำ
เนี่ย
ทำทำ ไป
ไปไปไปแป๊บเดียวก็กลับมาดูหนังต่อ บอกแล้ว
เชี่ย โอ้โห
มึงเห็นทำไม
อะไร
มึงเห็นทำไม
ไหนจุด
เนี่ยเอาละ
ไม่ใช่
หา
เออ
ที่จะมาซีอ่ะ
เออ ไหนวะ ไม่ไงเฮ้ยมา
เรียนเรียนไหมคะ
ไม่ใช่ไหน
เวลาเรียน
บ้า หยุดเขาอ่ะ
อาหารเออไม่ได้กินอาหาร
ขนาดกิน
ไม่กินข้าวกูก็ไม่เสียเลย
ฮะ
ไม่กินของไม่สุก
ไม่ได้กินหมูดิบนะ ไม่กินหมูดิบ ไม่กินไม่กินหมูดิบ
อ้าวก็มากินได้ต้องเสียกันกัน
ไม่อยากได้หวาน
แค่หมูดิบเอ๊ะ
ตกมาตกไปกินเนี่ย ยังร้านเนี่ยก็หนี เหมือนเลยไม่ใช่อย่างนั้น
มันไม่เจอว่ะ
หอมอะไรตัวใหญ่อะ
ไม่ตัวนี้มันใหญ่ๆนะ
นี่ไง
เอาไปแล้วมันบุกเป๋า
เนี่ยพี่เนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ โทรศัพท์กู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  เฮ้ยไม่เห็น คุณไหมคุณไหม
ข้าวสวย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 
แล้วก็ต้องจำได้
เยี่ยมมาก
เอออะไรสุดวะ กูไลฟ์แล้วนะ
อะไรอะตรงเนอร์อะ
ไหน
คุณรู้เลย
เออเป็นน่ะ เฮ้ยกูไลฟ์สดอยู่นะตอนเนี้ย ใช่เนี่ย ไม่บอกทีเลยกูไม่ไปถูกอีกี้ได้
นี่ไง
ฉันเปิดกูนี่
ฉันเล่นอะไรเหรอ
มาทุกอย่างที่เล่นมา
ฉันเล่น
มันก็เหมือนกันนะ
ฉันเล่นเอสอาร์
ไหน
หน้าจอมันเหมือนกับหน้าจอแกมันไหนฉันเล่นฉันฉันเล่นแล้ว
มึงดูแชนแนลใคร
มันเกมเมอร์
แต่คลิปแรกคลิปสองปึ๊บแล้วก็ค่อยมาพวกนี้แต่มีคลิปนึงที่กูอยู่ที่ที่อยู่ไอเกีย นี่อันนี้นี่แหละนี่แหละไลฟ์สดอยู่น่าจะนะ ใช่ใช่ไหมกู
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
นี่ไงเขาโกรธ
รวมตายอ่ะ
อยากให้เราโหลดเกมอะไรบอกมา ไม่มีใครดูเลย ทำไม
ไอ้ลงมารีอ่ะ
เกีย
อ่าน
กินหรือเปล่า ไอ้เกมกินมากกว่า อยากให้เราเล่นอะไรก็บอกมานะ พี่พี่ กินอะไรยังไง ไลฟ์ที่ไม่มีใครดู
ดูเนี่ย
มากูดูเนี่ย
ไม่ใช่ ที่ไปไหนเฮ้ยเดี๋ยวมัน เออก็ไม่มีใครดูนอกก็กลับละ